สวัสดีครับวันนี้อร่อยอันตรายอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตครับ ช่อง ทำช่องมาก็ ประมาณหนึ่งปีแล้วครับ หนึ่งปีวันนี้ผมหลักๆเลยจะมาขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่สนับสนุนการเดินเดินทางทุกท่านนะครับ มาคุยถึงท่านแรกเลยดีกว่าครับสปอนเซอร์ที่สนับสนุนการเดินทางนะครับ เน้นการเดินทางจริงๆท่านแรกครับหลวงนุครับผม ตอนนั้นผมไป ไป กระบี่ครับผมรองเท้าขาด อ่า ก็หลวงนุครับได้สนับสนุนรองเท้าแตะหนึ่งคู่ครับ สงสารผมหรือยังไงผมก็ไม่ทราบ ครับผม นี่ได้มาเมื่อปีกว่าแล้วครับ ความจริงไม่ใช่คู่นี้หรอก ไม่รู้เขาหรือผมอ่ะมันเทินเวลาใส่แล้วมันจะ ไม่เท่าอ่ะมันจะ มันจะอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะเลยส้นมาหน่อยแต่ก็ใส่จนขาดแล้ว ครับผม อ่าอัปเดตผู้สนับสนุนการเดินทางท่านที่สองครับผม อ่าคุณปุ๋ยทับทองครับ ก็ได้มาเมื่อประมาณวันที่หนึ่งมีนานี่ครับไปทำบุญ ที่โรงเรียนพิเศษชัยนาท พอถึงก่อนจะกลับบ้านแยกย้ายก็ สนับสนุนมาหนึ่งคู่ครับผม คุณปุ๋ยครับ มาถึงล่าสุดเลยครับ เร็วๆนี้ เมื่อวานนี้เองเมื่อวานวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ไป ขอหวยที่อ่างทองมาครับ อ่าแล้วก็ได้มีโอกาสได้แวะสักการะหลวงพี่รักครับพระครูอภิรักษ์ ท่านก็ได้สนับสนุนการเดินทางมาอีกหนึ่งคู่ครับคือรวมๆแล้วสองปีนี้ผม ไม่ได้ซื้อรองเท้าใช้เองเลยครับ ก็มีแต่ ผู้สนับสนุนการเดินทางอย่างเดียวเลย ครับผมก็ กราบขอบพระคุณ สปอนเซอร์ทั้งสามนะครับผมถึงใครจะมีช่วยสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ ยังรับได้อยู่เรื่อยๆครับผม คลิปนี้แค่นี้ครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยครับ จะได้มีกำลังใจทำต่อไปเรื่อยๆ เพิ่งจะครบปีเองครับเดี๋ยวผมทำต่อไปเรื่อยครับผมไม่ท้ออยู่แล้ว แค่นี้ครับสวัสดีครับ